The Practical Life หลากหลายแนวคิดพิชิตทางตัน ทางวิทยุครอบครัวข่าว เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก
ก็กลับมาเจอกันนะครับกับช่วงที่สองของรายการ The Practical Life นะครับ ซึ่งช่วงแรกก็คุยกันไปแล้วถึงเรื่องของ บริษัทที่คนรุ่นใหม่ อยากทำงานมากที่สุดนะครับ ใน ในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานะครับ ก็เห็นได้เลยนะฮะว่า เฮ้ย คนรุ่นใหม่คนไทยเนี่ยเขากำลังมองหาอะไรนะครับ คราวนี้ในช่วงที่สองเนี่ยผมก็เลยไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติมว่า ถ้าพูดถึงภาพรวมดีกว่าว่า พนักงานส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเขาอยากจะทำงานที่ไหนเนี่ยเขามองเรื่องอะไร เป็นอันดับต้นๆ หรือเขาใส่ใจหรือเขาให้ความสำคัญกับเรื่องอะไรเป็นสำคัญ ก็เลยเป็นที่มาว่า ห้า เรื่องนะครับ หรือ ห้า สิ่งที่พนักงานส่วนใหญ่เนี่ย ให้ความสำคัญมากที่สุดในการเลือกทำงานกับองค์กรนะครับ ก็ ผมคิดว่าเรา เรา ยุคนี้ บริษัทเนี่ย ก็ มีความยากนะครับ แล้วก็ ก็ ก็ประสบปัญหาเรื่อง เรื่องของการหาคนอยู่แล้ว แล้วการรักษาคนด้วย มันเหมือนกับว่าพนักงานน่ะเหมือนลูกค้าเหมือนกันนะครับ งั้นทุกวันนี้บริษัทก็ต้องมีการปรับมุมมอง นะครับ เอช อาร์ ก็ต้องเปลี่ยนเกม เปลี่ยนวิธีการนะครับ ในการรับมือกับ การเข้าๆออกๆของพนักงานนะฮะ แต่จะดีกว่าไหมนะครับ ถ้าเราเข้าใจว่า เอ๊ะ จริงๆแล้วเนี่ย พนักงานหรือคนทำงานส่วนใหญ่เนี่ยเขามองเรื่องอะไรเป็นสำคัญนะครับ ซึ่งนี้เป็นข้อมูลที่ผม นำมาจากต่างประเทศนะครับ จากเว็บไซต์ Glassdoor นะครับ ก็เป็นงานที่เขาไป สรุปแล้วก็เก็บข้อมูลมานะครับ ซึ่งเป็นข้อมูล ของปีที่ผ่านมาเช่นกันนะครับ เขาบอกว่า ห้า สิ่ง ที่พนักงานเนี่ยให้ความสำคัญกับการเลือกองค์กรมากที่สุด นะครับ มีดังต่อไปนี้นะครับ อันดับที่หนึ่งนะฮะ เรื่องของความภูมิใจ กับบริษัทก็คือแบรนด์ของบริษัทนั้นๆนะครับ เขาบอกว่า คนเนี่ย ในปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะมี character ของเขา ด้วย character แล้วก็ตัวตนของคนในปัจจุบันนะครับ ไม่ ไม่ได้ระบุหมายว่าต้องเป็นคนรุ่นใหม่แล้วนะ หมายว่าคนทุกรุ่นนั่นแหละที่ยังเป็นวัยทำงานอยู่ เขาก็พยายามจะเลือกบริษัทที่ สอดคล้องเนาะ มี มีภาพลักษณ์ มีมุมมองหรือว่ามีภาพที่เห็นนะของแบรนด์นี้สอดคล้องกับตัวตนของคน คนอย่างเขานะครับ อ่ะ เรายกตัวอย่างอย่างกรณีของคนรุ่นใหม่ ที่พูดไปในช่วงแรกของรายการใช่ไหมครับว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยเดี๋ยวนี้ที่เป็นเด็กๆน้องๆเนี่ยที่เพิ่งเริ่มทำงานไม่นานเนี่ยเขามองเรื่องของ work life balance ใช่ไหมครับ character เขาต้องการเรื่องของการทำงานที่มันมีความยืดหยุ่น มีอิสระในการทำงาน แน่นอนเขาก็จะต้องเลือก เอ่อ บริษัทหรือแบรนด์ต่างๆที่ แสดงให้เห็นว่ามีความยืดหยุ่นมีความ flexible ด้วยเป็นต้น ซึ่งก็ไม่แปลกนะครับ ซึ่งน้ำหนักตรงนี้แหละ ในการศึกษาของ Glassdoor ก็พูดเลยนะครับว่า ตรงนี้เขาให้น้ำหนักเลยนะพนักงานให้น้ำหนักถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยจากการที่ survey มานะครับเพราะว่า ถ้าบริษัท มีชื่อเสียงมีความน่าสนใจในเรื่องของแบรนด์นะครับสอดคล้องกับตัวตนของของเขาเนี่ยเขาให้น้ำหนัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็ เอ่อเขาดูตัวตนของผู้นำองค์กรด้วยนะครับซึ่ง เราก็เห็นได้นะครับว่าหลายๆองค์กรเนี่ย ดึงดูดคนไปทำงานเพราะ ผู้บริหารขององค์กร ออกมาสร้างแบรนด์ให้องค์กรด้วย ออกมาแสดงตัวตนให้เห็นด้วยว่าที่นี่เป็นอย่างไร อ่ะเราเราดูตัวอย่างของ Tesla นะครับอย่างคุณอีลอน มัสก์ใช่ไหม คนรู้จักว่า ซี อี โอ Tesla ชื่ออะไร ก็อีลอน มัสก์ คนเห็นว่า Tesla Product สินค้ารถยนต์ต่างๆน่าสนใจก็เพราะอีลอน มัสก์ คนเห็นอยากทำงานกับ Tesla ก็เพราะอีลอน มัสก์เช่นกัน หรืออย่างในเมืองไทยเนี่ยก็มี ซี อี โอ หลายท่านนะครับที่ออกมาทำ เรื่องของ personal branding แล้วก็ company branding อย่างกรณีของ Bitkub ใช่ไหมฮะเรารู้จัก Bitkub เพราะ ตัวตนของอ่าคุณท็อปอย่างเงี้ย นะครับหรือว่าแบรนด์อื่นๆที่ที่มีอีกเยอะแยะก็จะมีแนวนี้และหลังจากนี้ก็จะมีอีกเยอะครับที่ ซี อี โอ ออกมา สร้างแบรนด์นะครับเพราะอะไรก็นี่ไงเพื่อต้องการให้ เป็นที่ดึงดูดนะครับแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็คือเขาคงเห็นแล้วแหละว่าพนักงานเนี่ย ให้ความสำคัญ กับเรื่องนี้จริงๆในการคัดเลือกว่าบริษัทไหน ที่เขาอยากร่วมงานด้วยนะครับการที่ ซี อี โอ ออกมาเอ่อ หรือว่า leadership ขององค์กรออกมาพูดออกมานำเสนอเนี่ยมันเป็นภาพที่ดีนะครับเพราะว่า มุมมองของพนักงานก็จะเห็นว่า ผู้นำเนี่ยมีวิสัยทัศน์แสดงทิศทางขององค์กรให้เห็นนะครับแล้วก็รู้สึกได้ว่าเข้าถึงได้ง่าย ถ้าเข้าไปทำงานที่นี่พนักงานน่าจะเข้าถึงผู้นำได้ง่ายผู้นำจับต้องได้เข้าถึงได้ มีตัวตนจริงๆไม่ได้นั่งอยู่บนหอคอยงาช้างนะครับ ประเด็นที่สองนะครับก็เป็นเรื่องของ เอ่อเงินนั่นเองก็คือเขาบอกว่า fair fair pay ก็คือ เรื่องเงินเนี่ยก็ถือเป็นเรื่องสำคัญซึ่งพนักงานก็โหวตเป็นอันดับต้นๆเช่นกันก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่า เป็นปัจจัยที่สำคัญก็คือเรื่องของการจ้างเนี่ย เงินเงินทองทองเนี่ยมันต้องสมเหตุสมผล มันต้องแฟร์นะครับ แล้วก็มันต้องสอดคล้องกับเหมือนกับว่า เอ่อคุณอยากได้ของดีคุณก็ต้องกล้าจ่ายอย่างนั้นนะครับไม่ขี้เหนียวเรื่องเงินเดือนนะครับแล้วก็เอ่อตรงเนี้ย มันก็เป็นโจทย์ยากนะครับเพราะแต่ละองค์กรก็จะมีมาตรฐานในการจ่ายค่าจ้าง ที่มันอาจจะแตกต่างกันนะครับ แต่ว่าผมก็เข้าใจนะครับว่านี่ก็เป็นสาเหตุเหมือนกันว่าทำไมหลายๆองค์กรเนี่ยเอ่อจะต้องมีการรีวิวโครงสร้างเงินเดือนกันทุกๆปีนะครับหรือทุกๆ สองถึงสาม ปีเพราะว่าเขารู้นะครับว่าถ้าเงินเดือนที่ว่าจ้างพนักงานเนี่ยมันไม่ competitive นะ หรือมันแข่งขันในตลาดหรือในอุตสาหกรรมเขาไม่ได้เนี่ยมันก็จะ เสียพนักงานเก่งๆดีๆออกไป ในขณะเดียวกันมันก็จะไม่สามารถหาพนักงานดีๆเก่งๆเนี่ยเข้ามาทำงานหรือเข้ามาร่วมงานได้นะครับ อันนี้มันเป็นโจทย์ที่ผมว่าทุกๆองค์กรก็ต้องต่อสู้กันนะ เพราะว่าตลาดงานเนี่ยอยากได้คนเก่งๆมันก็หนีไม่พ้นนะ ก็ต้องดึงดูดเขาด้วยเงินด้วย เพราะเงินก็ยังเป็นปัจจัยที่สำคัญอยู่ดีนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะรวมไปถึงเรื่องของสวัสดิการด้วยเช่นกันนะครับนะฮะ อ่า อันที่สามพูดถึง benefit แล้วก็ wellness นะฮะ ก็คือเรื่องของสวัสดิการ ไม่มีประเด็นก็คือเรื่องเม็ดเงินที่เป็นเงินเดือนเนาะ คราวนี้พนักงานส่วนใหญ่เขาจากการสำรวจก็บอกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าบริษัทถ้าบริษัทมีเรื่องของ เอ่อ สวัสดิการที่ให้ความสำคัญกับเรื่องความเป็นอยู่คุณภาพชีวิตนะครับ ตรงนี้จะเป็นบริษัทที่พนักงานต้องการเป็นอย่างมากนะครับ ซึ่งก็ ก็เข้าใจได้นะ อย่างทุกวันนี้ เอ่อ มันมีทั้งเรื่องของ work life work life balance แล้วก็หรือ work life balance นะ หรือแม้กระทั่งเรื่องของสุขภาพจิตสุขภาพใจในที่ทำงานนะครับ ดังนั้นก็ไม่ได้เป็นเรื่องแปลกที่ผลจากการสำรวจเนี่ย เอ่อ แสดงให้เห็นว่าสวัสดิการต่างๆที่พนักงานต้องการมันก็ มันก็เอียงไปในเรื่องของ เอ่อ การดูแลคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ในตอนที่เขาทำงานอยู่ด้วยนะครับ อย่างหลายๆองค์กรนะ อย่างที่พูดไปในช่วงที่หนึ่งใช่ไหมครับ ว่าทำไมบริษัทเหล่านั้นเนี่ยถึงเป็นที่หมายตาต้องใจของคนรุ่นใหม่นะครับ ก็ส่วนหนึ่งก็มีเรื่องของสวัสดิการที่เกี่ยวกับเรื่องของ well-being นะครับ เช่น เอ่อ ในที่ทำงานก็จะมี เอ่อ สเปซ สำหรับพักผ่อนหย่อนใจนอนหลับได้ สันทนาการทำกิจกรรมเล่นเกมได้เป็นต้นนะครับ มีเรื่องของการดูแลสุขภาพเรื่องของคุณหมอมารักษาถึงที่ เอ่อ ออฟฟิศนะครับ หรือมีเรื่องสวัสดิการให้เลือกทำงานแบบยืดหยุ่นได้เป็นต้นนะครับ หรือมีเรื่องของการพัฒนาตัวเอง การดูแลสุขภาพจิตสุขภาพใจนะครับ ตรงนี้มันก็เป็นสิ่งที่บริษัทเนี่ย เอ่อ เอามานำเสนอ เพื่อจะเป็นจุดที่จะทำให้พนักงานเนี่ยมีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น แล้วก็ดึงดูดพนักงานใหม่ๆเข้ามาด้วยเช่นกันนะครับ เรื่องของประเด็นที่สี่นะฮะ ก็เป็นเรื่องของ diversity equity แล้วก็ inclusion นะครับ หรือว่า ดี อี ไอ นะครับ เรื่องนี้ก็คือเป็นเรื่องของการส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดการจ้างงานหรือให้เกิดการดูแลพนักงานที่มันมีความหลากหลาย สร้างความเท่าเทียมนะครับ แล้วก็สร้างการมีส่วนร่วม ง่ายๆก็คือมันเป็น part หนึ่งนะครับ ที่ถือเป็นนโยบายที่สำคัญในการขับเคลื่อนเรื่องของ อี เอส จี นะครับ อย่างเช่นหลายๆองค์กรเนี่ย เอ่อ ผมเห็นหลายๆที่เริ่มทำก็คือมีนโยบายการจ้างงานแบบที่ไม่ดู วุฒิการศึกษา ไม่ดูมหาวิทยาลัยที่จบนะครับหรือแม้กระทั่งไม่ได้สนใจเพศสภาพนะครับเพราะเขาต้องการ ความหลากหลายในองค์กรมากขึ้นเพราะเขาเชื่อว่าความหลากหลาย ของผู้คนเนี่ยมันมันนำไปสู่ความคิดสร้างสรรค์มันนำไปสู่สิ่งใหม่ได้ง่ายกว่าเป็นต้นนะครับซึ่งเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องที่อาจจะใหม่สักนิดนึงนะครับสำหรับเมืองไทยแต่ว่าด้วยความที่บริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมันเป็นข้อ ข้อหนึ่งนะครับที่ หลายๆบริษัทจำเป็นต้องขับเคลื่อนเหมือนกันหรือแม้กระทั่ง สัดส่วนของผู้บริหาร ที่เป็นสุภาพสตรีเนี่ยก็จะต้องมีจำนวนที่มากขึ้นอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งใน นโยบายและก็มาตรการที่อยู่ในเรื่องของ ดี อี ไอ เช่นกันนะครับ ก็ที่ต่างประเทศเนี่ยอย่างบริษัทที่ผมเคยทำงานอยู่เนี่ยอย่างเช่นการรับคนเข้ามาทำงานเนี่ยก็จะไม่ระบุใน job description อีกต่อไปว่าจะต้องเป็นเพศอะไรนะครับแล้วก็ไม่ระบุเรื่องของ เอ่อ คือพยายามมองข้าม เรื่องสถาบันการศึกษานะครับอันนี้ก็จะตัดไปเหมือนกันเวลาเลือกคนเข้ามาทำงานเราก็จะไม่เอาตรงนี้มาเป็นตัวคัดกรองเพราะมองว่ามันเป็นการ กีดกันเป็นต้นนะครับ ตัวที่ห้านะครับตัวสุดท้ายนะครับปัจจัยที่ห้าก็คือเรื่องของความโปร่งใส หรือภาษาอังกฤษที่เราเรียกว่า transparency นั่นเองนะฮะก็ประเด็นนี้เนี่ย ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจเขามองว่าบริษัทที่มีความโปร่งใสเยอะๆนะครับผู้บริหารออกมาพูดแล้วก็ทำอะไรพูดแล้วทำทำให้มันชัดเจนเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่การันตีว่าบริษัทเหล่านี้ น่าเข้าไปร่วมงานด้วยนั่นเอง มันก็อยู่ที่ character ขององค์กรและ character ของผู้บริหารด้วยว่าเขามีความสามารถในการสื่อสารสร้างตัวตนให้คนเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหนด้วยนะครับนี่ก็เป็นห้าปัจจัยนะครับซึ่งผมมองว่ามันก็สอดคล้องนะแล้วก็เป็นปัจจัยที่ที่ก็เป็นเรื่องจริงซึ่งมันก็แสดงให้เห็นแล้วล่ะว่าไม่ใช่เฉพาะคนรุ่นใหม่อย่างเดียวผมว่าคนทุกรุ่นนั่นแหละ ก็อยากจะทำงานกับบริษัทที่มันมีห้าเรื่องที่สำคัญตรงนี้นะ จ้างราคาจ้างค่าจ้างเงินเดือนสวัสดิการเยี่ยมเหมาะสมตรงโจทย์ตรงใจนะครับ ชื่อเสียงบริษัทดีนะครับแล้วก็เปิดกว้างนะครับทุกชนชั้นวรรณะนะแล้วก็ไม่มีการ แบ่งแยกเป็นก๊กเป็นเหล่าว่าทุกที่แหละใครๆก็อยากได้ที่ทำงานแบบนี้นะครับเชื่อว่า วันหนึ่งมันต้องมีมากขึ้นแน่นอนเพราะว่าทั้งผู้บริโภคพนักงานก็วิ่งหามุมนี้เหมือนกันแล้วก็บริษัทก็ถูกกดดันว่ามันจะต้องมีการทำเรื่องพวกนี้ไม่งั้นบริษัทก็จะไม่สามารถรักษาพนักงานเก่งๆเอาไว้ได้หรือไม่สามารถดึงดูดพนักงานดีๆเข้ามาร่วมงานได้เช่นกันนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของช่วงที่สองนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อไปในช่วงสุดท้ายของรายการนะครับ
The Practical Life หลากหลายแนวคิดพิชิตทางตัน ทางวิทยุครอบครัวข่าว เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก